สวัสดีครับ
แต่เราต้องไปถึงเสียงสองกันแล้วล่ะ
ครับผม
เพิ่งปล่อยมาสักพักแล้ว13กุมภาพันธ์
ปล่อยมาวันที่13กุมภาครับผมก็เพิ่งล้านวิวแล้วนะครับ
อ่า
เออ
ยินดีกับเจเจครับทุกคน
ในที่สุด ในที่สุดเราก็มีเพลง1ล้านวิวสักทีครับผม
วิว
เออ
เป็นไงฮะเราคิดไหมว่าจะกระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ตอนที่เราตัดสินใจปล่อยเพลงนี้เจเจ
เออ ขออีกทีได้ไหมครับ
เรา
เราคิดไหมว่าการกระแสตอบรับจะดีขนาดนี้
คิดไหมว่ากระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ครับแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ตั้งใจว่าเพลงนี้มันก็คงมีคนฟังเยอะขึ้นกว่าเพลงก่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าสองเพลงที่ผ่านมามันค่อนข้างยากนิดนึง
อืม อืม
ยากสำหรับผมเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
พอเพลงนี้มันออกแนวป๊อปมากขึ้นแล้วก็ได้น้องมาเบลมาร่วม featuring ด้วยผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะเข้าถึงเพลงนี้ได้ง่ายขึ้นฟังได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราแบบว่าไม่มั่นใจเลยเหรอเพราะก่อนหน้านี้สองที่เราปล่อยมาก่อนหน้านี้เพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ทุกคนก็รู้จักเจเจ
อืม
อ๋อ
ในนักร้องคนหนึ่งแล้ว
คือสองเพลงก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแบบที่ผมอยากทำอะครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่แบบผมทำเพื่อมอบให้แฟนๆที่รอ
อืม
อืม
ฟังแบบ
เป็นของขวัญ
เออเป็นของขวัญเพลงเพราะๆรับวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับครับผม
อืม เออ
งั้นเรามาลงลึกกันเพลงของที่มาของเพลงนี้กันหน่อยหนึ่งเจเจนะ
ครับผม ที่มาของเพลงนี้คือเพลงชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับผม
เออ
ก็ในตัวเพลงอ่ะมันก็จะเล่าถึง การกระทำที่สมมติว่าเวลาเราทำกับแฟนสองคนอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเวลากุ๊กกิ๊กกันหรือว่าเล่นกันอะไรเงี้ยครับก็เวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยช่วยอย่าทำสิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นเห็นได้ไหมเพราะว่าเราเขินอะไรเงี้ย
อืม
อ่
ครับ
เออ
ครับผม
า
ก็เป็นมุมมองของคนที่แบบว่าคลั่งรัก
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็ข้างข้างรักแต่ว่ายังติดเก๊กอยู่อะไรเงี้ยครับครับผม
เออ
อ่า
ก็เข้าอย่างตัวเจ
ก็ติดเก๊กอยู่
เออ ตัวเราทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
ทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
ก็ค่อนข้างบ่อยครับ
เออ
เวลาเรียกแมวอะไรเงี้ยครับ
เอ้ย
ปุ๊กปิ๊กปุ๊ก
อ่า
เออ
ปิ๊กอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่ะจริงๆแล้วเจก็คือใช้ความรู้สึกส่วนตัว relate กับความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาด้วยในเพลงนี้ตอนเขียนเพลง
ก็ใช่ครับก็เวลาเขียนเพลงก็จะใช้แบบจากประสบการณ์ของตัวเองอยู่แล้วอะ
อืม
ครับผมเพราะว่าเราแบบเราพอเรามาทำ part เพลงปุ๊บเราก็ อยากจะมีส่วนร่วมกับมันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทุกทุกเพลง concept เพลงทุกเพลงแล้วก็เนื้อเพลงเราก็จะมีส่วนร่วมได้หมดเลยครับ
อืม
เพลงนี้เขียนเจเขียนกับใครเพลงนี้
ผมเขียนกับพี่ปั้นครับพี่ปั้นวงลัสครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นไงฮะตอนก่อนจะแชร์ความคิดกันยังไงฮะตอนเขียนเพลงนี้กับพี่ปั้น
ตอนเขียนเพลงก็ได้ไป session ของพี่กอบครับพี่กอบกับ
อืม
High Cloud ครับผมแล้วก็เขาก็ให้ผมเข้าไปอยู่ session ที่มีพี่เบน แล้วก็พี่ปั้นวงลัสครับก็เลยทำเพลงด้วยกันแล้วก็เกิดเป็นเพลงเสียงสองขึ้นครับก็
อืม
process มันก็ค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าแบบเหมือน เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทำงานกันครั้งแรกแล้วมันก็คลิกกันเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับผมจนแบบผ่านมาปี2ปีแล้วถึงจะได้เอาเพลงนี้กลับมาทำอะไรเงี้ย
อ้าวจริงเหรอ
อืม ซึ่งเป็นที่เกิดขึ้นโหใช้เวลากว่า2
ใช่ครับ ประมาณ
ปีเลย
ประมาณปี2021อะครับ
อุ้ย
คือหมายถึงว่าตัวเพลงอะ demo อะเสร็จแล้วแต่ว่าเพิ่งยก
อ่า
demo มาทำเป็น master อะไรเงี้ย
อ่าฮะอ๋อ
ตั้งแต่2021ก็คือ5 ปี
ประมาณ5 ปี
5-6 ปี
อ่า
5ปี6ปีใช่
อืม
พอนี่ใน part ของดนตรีอะ
อะไรนะครับ
โอเค
อ๋อปีนี้24 4ปี3
3
3 4
4 3
ปี
ปีไม่ถึง10
ปี
เลิศ
เออไม่ถึง
ครับผม
เพื่อนมา 5 ปีเป็นมันเออ
ขนาดนั้น เออ ใน part ของดนตรีล่ะเจเจ
ใน part ของดนตรีเราก็จะเหมือนโยน ref หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้ไปให้พี่เบนอะไรเงี้ยแล้วพี่เบนก็สร้างสรรค์ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วเรามีปรับแก้หรือว่าใส่แนวไอเดียอะไรเราเข้าไปมากน้อยขนาดไหนกับ part ดนตรี
part ดนตรีผมก็ คือผมไม่ได้รู้เรื่องโน้ตหรือว่าเรื่องแบบทฤษฎีดนตรีแต่ว่าผมก็จะบอกว่าผม
อยากได้
ชอบประมาณนี้
อ่า
อืม
เอาไปแบบนี้แล้วกันครับพี่อะไรเงี้ยครับผม
อ่า
อืม
แต่ว่าเนื้อร้องก็จะเขียนกับพี่ปั้นเลยแล้วก็
อืม
วันนั้นก็เหมือนจะเสร็จเร็วมากๆเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่นี่ได้เนื้อได้ดนตรีมาแล้วแท็กซี่มาเบลมายังไงครับ
อ๋อ ครับผมก็พอในตัวเพลงอ่ะมันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็คือก็เป็นผมนี่แหละกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอามาทำทั้งทีแล้วเราจะ
อืม
เอาใครดีอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> แล้วมันก็ด้านผมก็เปิด TikTok แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอคลิปน้องมาเบลครับ
อืม
ตอนที่เขาแบบ perform เพลงน่าจะเพลงเดจายูมั้งครับ
อืม
ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าน้องน่าสนใจดีแล้วก็เสียงน้องก็เหมาะกับเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับผมอยากจะมีท่าเต้นในเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
เป็นโอกาสที่ดีก็เลยชวนน้องมาเบลแล้วน้องมาเบลก็ตอบรับก็ฝากขอบคุณน้องนะครับ
อืม อืม อืม
เออ
อย่างที่บอกไปเพลงก็คือมีท่าเต้นที่แบบน่ารักน่ารักด้วย
ครับผมก็
อืม
มันก็ไม่มันถ้าเต้นมันน่ารักแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเต้น แบบไหนๆเรากลับมาเต้นแล้วเราก็อยากจะแบบ challenge ตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ใช้คำว่ากลับมาเต้น
เจ
กลับมาเต้นเพราะว่าไม่ได้เต้นนานแล้วก็ผมไม่ค่อยมั่นใจในการเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบกลับมาเต้นทั้งทีก็เอาสักหน่อย
อืม เออ
แต่ก็ออกมาคือสุดเลยนะ
ครับผม
เออ
เจ
ก็ยากอยู่ครับก็กว่าจะได้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการจูนนะครับ
เออ อื
อืมการทำงานกับมาเบลเป็นไงบ้างฮะ
ม
น้องน่ารักมากเลยครับ
อืม
อืม
คือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสในการแบบเหมือนทำงานกับ รุ่นน้องศิลปินรุ่นน้องหรือว่านักแสดงรุ่นน้องเท่าไหร่อย่างเงี้ยพอได้มาเจอน้องมาเบลก็รู้สึกว่าสดใส
อืม
น้องสดใสมากแล้วก็แบบมี energy มากมันก็ทำให้เราแบบสนุกในการทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมมีการปรับจูนอะไรกันบ้างไหมฮะเรื่องจังหวะการร้องหรือว่าอะไรก็แล้ว
ผมว่า ปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของ <laughs> ตัวใส่
แต่
การปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของการ ความสนิทมากกว่าครับหมายถึงว่าผมไม่เคยคุยกับน้องมาเบลเป็นการส่วนตัวเลย
ละลายพฤติกรรมกันนิดนึงเออ
ก็เรียกว่าละลายพฤติกรรมซึ่งเวลาเราก็ค่อนข้างน้อยด้วยอะไรเงี้ยก็ได้เจอกันที่ห้องอัดแล้วก็ซ้อมด้วยกันครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่าย MV เลยครับ
อืม
เราก็ใช้ช่วงเวลาที่ถ่าย MV ก็ค่อยๆละลายพฤติกรรมกันแต่ว่าก็พูดกันน้อยอยู่ดีครับเพราะว่าแบบต่างคนต่าง ผมไม่รู้น้องแต่ผมเขินผมไม่รู้จะพูดอะไรกับน้องเงี้ยก็ไม่ถูก
เออ อืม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 
อ่ะก็พูดเออพูดอย่างนี้
กับ MV MV
ครับผม
มา
อืม
MV เนี่ยก็ได้บริษัทของ
เพื่อนเรา
ไอซ์นะครับผมมาช่วยทำให้
เป็นซีเลยโอเค
เพื่อนซีมาช่วย
ครับผม
เรียกว่ามาช่วยกัน
เพื่อซีมาช่วยกัน
กัน
เออ
ครับก็มันก็เลยทำให้บรรยากาศในกองมันสนุกนั่นแหละครับ
อืม
อืม
ซึ่งตัว MV เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าอยากจะให้ภาพมันออกมาดูง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคุยกับจีนที่เป็นผู้กำกับครับแล้วก็ เขาก็เลย คิดขึ้นมาว่าอะอย่างนั้นนะเอาให้มันเป็นแบบเหมือน MV ซ้อน MV ละกัน
อืม
ก็คือมันก็จะออกไปทางแบบเหมือน behind the scene หน่อยอะไรเงี้ยก็ผมก็รู้สึกว่าเออก็
อืม อืม
ไม่ค่อยเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ออกมาดีกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมแสดงว่าองค์ประกอบคือเจเจผ่านตาเจเจทุกอย่างเลยตั้งแต่เนื้อร้องมา MV ทุกอย่างคือเป็นคนทำหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
สนุกดีครับครับผม
เอออืม กับเพลงเออยังไง ปล่อยเพลงนี้ไปแล้วมันจะมีเพลงต่อๆไปอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเพลงต่อๆไปก็น่าจะปล่อยมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทำอยู่แล้วก็มีสต็อกไว้แบบหลายเพลงอยู่แต่ว่าเรายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนขึ้นมาก่อน
เออ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวน่าจะปล่อยประมาณช่วง อีกทีน่าจะก่อนกลางปี
กลางปี
อีกสักเดือนสองเดือน
ก็อีกแป๊บเดียว
ใช่อีกเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับ
ปีนี้จะกะว่าจะปล่อยกี่เพลงเจเจ
ผมจะปล่อยให้ได้มากที่สุด
ทำ
อืม
ครับผม
EP อัลบั้มเลยได้ไหมฮะปล่อยแล้วเป็นลักษณะ
อ่า
EP อัลบั้มเลย
อาจจะปีหน้าอะไรเงี้ยครับอาจจะปล่อยปีหน้าครับผม
เอออาจจะปีหน้าเออไงปล่อยหลายเพลงมี plan ทำคอนเสิร์ตเดี่ยวเหรอคะหรือยังไง
เออใช่
อยากมีครับ
เออเห็นไหมล่ะประกบเออเลิศตรงนี้
มาไหมครับ
มาสิ
ไปได้ไหมคะ
อ่าไปได้ไหม
ไปได้ครับ
โอเคเออแสดงว่ามีการวางแผนอะไรตรงนี้ไปแล้วด้วย
เออ เออกับ
ก็มองเราก็ plan ไว้แหละครับแต่ว่าคือหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้พอมันทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนเร็วเราก็ต้องขยับ plan ตามสถานการณ์ครับ
อืม อืม
ยิ่ง ทำบริษัทเองด้วยแล้วก็ต้องเซ็นเช็คเองด้วยมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงครับผม
เออ เออแต่เข้าใจในเวลาเห็นเม็ดเงินในการทำเพลงหรือว่าเม็ดเงินตัวเลขอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจตอนเซ็นเช็คไหมครับว่าแบบกระบวนการมัน
เจเจเจตัวเลขอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ
มา
เออ
เออ
ครับผม
เออ
เข้าใจแล้วเนาะ <laughs> รู้ซึ้งเนาะเออตรงนี้เออเลย
เข้าใจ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 ครับ ครับผม
อืมเออ
กับความสำเร็จตรงนี้เจเจคือปล่อยไม่กี่วันก็คือพอล้านวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานด้านเพลงมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
energy มันมา
ก็ มันก็ช่วยด้วยครับแล้วก็ยิ่งมันเหมือนกับว่าพอเราอยู่กับมันมา ในระยะเวลาหนึ่งอ่ะพอเราเห็นมันไปได้ดีเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยบวกกับว่าในเส้นทางของการเป็นนักร้องหรือว่าศิลปิน เอาตรงๆผมก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่อย่างเงี้ยทุก
อ่าฮะ
อืม
สิ่งทุกอย่างที่ผมทำมันก็เหมือนเป็นการ explore ของผมไปด้วยแล้วก็อาจจะแบบอาจจะเป็นของคนฟังเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการที่ เออเห็นมันไปได้ดีแล้วก็เราก็ตื่นเต้นว่าสิ่งที่เราจะทำใน next step มันจะเป็นอะไรต่อ
อืมอืม
ครับผม ก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับ
อย่างแนวเพลงต่อซิงเกิลต่อไปที่อยากจะทำเป็นแนวไหนเจเจ
เออ
เอาที่ทำมาแล้วก็ได้มันมีแนวไหนบ้างลองแค่
เออที่อยาก
มันก็
spoil ให้ฟัง
ที่จะหยิบออกมาก่อน
ค่อนข้างหลากหลายมันก็มีทั้งช้าแล้วก็
อืมไอเจเจยังไม่ค่อยมีเพลง
เร็วเออยังไม่มีเพลงช้า
ใช่
ก็อาจจะเป็นเพลงช้า
เออใช่เออลอง
ก็ได้
จริงๆใจคืออยากปล่อยเพลงช้าต่อไปใช่ไหม
ผมยังคิดไม่ออกเลยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบมัวแต่พยายามโปรโมทเพลงเสียงสองให้มันไปได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืมโฟกัสก่อนอืม
ทำให้รู้สึกว่าเออการทำบริษัทหรือว่าการทำงานเพลงทำที่สุดมันมั่นคงขึ้นไหมในใจเจเจตอนนี้
แต่ว่า เออถามว่ามั่นคงไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมตอบว่ามันมั่นคงได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแล้วเราก็คิดว่า อืม
เราเห็นทิศทางข้างหน้าชัดเจนขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> หายไปเลย
เออ
เออทำมันชัดเจนไหมอะผมก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้จากมันเยอะแล้วผมโตขึ้นแล้วกันครับ
อืมอืม
เออ
ผมคิดว่าถ้าในอนาคตถ้ามันจะต้องไปในทำอย่างอื่นหรือว่าไปในทิศทางอื่นผมก็รู้สึกว่าผมจะรับมือมันได้ดีครับ
อืมอืม ตอนนี้ยังสนุกกับการ manage อะไรเองอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
สนุกมากครับ
เออเออ
แต่ว่าพี่ๆเหนื่อย
เออเหรอ
อ่า
พี่ๆทีมงานเหนื่อย
เออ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 
ครับผม
partner ของเราล่ะ partner คนสำคัญของเราล่ะเหนิงล่ะเป็นไง
ครับผม
เอ้ย
เหนื่อยกับเราด้วยไหม
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าคือช่วงนี้พอหนึ่งเขางานค่อนข้าง แน่นประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะช่วยกันดูซะส่วนใหญ่
อืม
อืม
แล้วแบ่ง part กันยังไงฮะในการช่วยกันดูในเพราะเราทำบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆไม่ได้แบ่ง part เลยครับก็คือช่วยกันดูอะครับ
ช่วยกันดูเลย
ใช่ครับ
อืม
คือถ้า คิดว่าเป็น คู่คิดคู่ปรึกษา
เอ
เออเห็น
เออ
อ
เวลาเออ
ใช้คำนี้คู่คิดคู่ปรึกษาครับผม
อ่า
อืมอืมอืม
คู่หาทางออก
เออ
ครับผม
เออ
อย่างเพลงนี้เขามีส่วนช่วยเรามากน้อยขนาดไหนเสียงสอง
เอ เอาเรื่องเขามาเขียนแล้วกันครับ
อุ๊ยเออเห็นไหมล่ะเออ
โอ้ย
แสดงว่าตอนอยู่ด้วยกันก็คือทำเสียงสองงานบ่อยครั้งนะคะ
เออไม่ก็ไม่เชิงทำเสียงสองคือจริงๆแล้วในตัวเพลงอะผมจะพูดถึงแบบสมมติว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนผมจะชอบเล่นเหมือนเล่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบพอเราออกมาข้างนอกแล้วเรามีเพื่อนที่แบบค่อนข้างเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยเวลาที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆเขาก็จะมีจังหวะที่แบบ ชอบหลุดเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเก็บไปเล่นสองคนได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็ยกคำว่าเสียงสองมาเพราะว่ามันเข้าใจง่ายดี
เออ
อ่
ครับ
เออ ยังไงว่าเราจะอยู่กับเพื่อนแล้วมันเขินหรือมันช็อตหรืออะไรยังไงคะ
า
มันเขินค่อนข้างเขินครับ
เออเออเออ
แล้วแบบพอเราอยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะค่อนข้างมีมาดนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
เออเออเออ
เอาเรื่องของเขาเอาเรื่องของเขามาเขียนแต่ว่าเราอะในเพลงนี้มันเป็นเพลงของสำหรับคนข้างรัก
บางที ครับผม
เราอยู่ในหมวดคนข้างรักเหรอตอนที่เขียนเพลงนี้อะ
ไม่เห็นเหรอครับ
เอ้
เฮ้ย
ย
โอเคเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เออ
เออเออเออมันไงมันช่วงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมีความคลั่งขนาดไหนเธอ
เออ เป็นว่าเออความรักเป็นไงบ้างอาจารย์ก็ถามต่อเลยล่ะ
ช่วงนี้ก็ค่อนข้าง ผมว่าต่างคนต่างทำงานแล้วนะครับ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบออกไปนั่นไปนี่กันเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับผม
อืม
แต่ล่าสุดวาเลนไทน์
เออ
เอ
ก็ได้
นั่นจะ
อ
เออแล้วทายเป็นไง
เลือกตรงนี้นะคะ
เออ
เออปล่อยเลย
เออ เป็นไงวาเลนไทน์เป็นไงบ้างคะ
ล่าสุดวาเลนไทน์ก็ไปกินข้าวก็กินข้าวปกติอะครับ
อ่ะอืมช็อต
ไม่มีอะไร
เดี๋ยว
feel เลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
กินข้าวปกติเนี้ย
ไม่ว่าปกติ
กินข้าวปกติไม่มีอะไร
มันต้องมีความพิเศษมั้งสิวาเลนไทน์ทั้งที
ทุก เออ ทุกปีจะมีความพิเศษของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับปีนี้คือเราก็ไม่ได้ให้อะไรด้วยเพราะว่า เราก็กะว่าเออเดี๋ยวค่อยด้วยความที่เราทำงานมาทั้งคู่ใช่ป่ะครับ แล้วพอรู้ตัวอีกทีมันก็ถึงวันวาเลนไทน์แล้วเราก็เลยจองร้านอาหาร
อืม
แล้วเราก็กินอาหารกันปกติ
อืม
แล้วบนโต๊ะอาหารเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันพิเศษครับก็คุยเรื่องงานนั่นแหละครับ
อ๋อ
เหรอ
ครับผม
เหรอ
อ่ะจริงๆจริงๆในตอนนั้นแบบตอนแรกบอกว่าวาเลนไทน์จะต้องมีนัดกินข้าวกับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็มีเวลาไปทานข้าวกันสองคน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อืมอืม
เพราะว่าเหมือนตอนแรกน่าจะนัดเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเหมือนนัดวันที่13
เออ
เราก็เลยวันที่14เราเลยว่าง
อืม
อ๋อไม่ใช่ดิ
เออยังไงอะไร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 เอามาเอาใหม่เอา
เออยังไงเจเอาอีกแล้วเนี่ย
อ๋อผมจำผิดผมจำผิด
represent ใหม่
เออเจจำใหม่เลย
อ๋อเราไปกินข้าววันนี้แหละวันวาเลนไทน์แล้วเราก็ไปหาเพื่อนกันต่อครับเพราะเพื่อนมาจากต่าง
อ๋อเหรอเออ
อ๋อไปทานข้าวกันก่อน
ประเทศเออใช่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 
เออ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  อย่างจะแบบโต๊ะอาหารมันมีคุยเรื่องงานอะไรเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันนั่นขึ้นปะเพราะว่าแบบเรื่องงานมันเข้ามาแทรกอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ไม่จริงๆมันผมว่ามันชินกันไปแล้วมั้งครับมันก็แบบเหมือนงานเหมือนพอเราทำบริษัทด้วยกันมันก็งานมันก็อยู่ในชีวิตเราเนี่ยแหละครับ
อืม อ่าอ่า
เออ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
เออ
แฟน
เออ
ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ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 ทำงี้
จะบอกว่าชีวิตคู่ก็เฮ้ยก็ยัง
เออเออเออ
ก็อย่างเออ
เออ
ต้องถามงี้เวลาที่เรามันจะต้องสวีทกันมันน้อยขึ้นปะ มันน้อยลงปะน้อยขึ้น
มันก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยต้องถามคนรอบตัวครับ
เออ
พี่ๆเห็นไหมล่ะครับ
เอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเออ
เห็นค่ะเวลาเธออยู่ด้วยกันที่นี่มีความสุขด้วย
เออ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 
ต้อง
เวลาเธอจะอยู่กันแล้วทุกคนมีความสุขตามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ moment ของเจกันเหนิงนี่แบบว่าเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่ายินดี
เออ
happy ไปกับเราอะไร
เออ
ขอบคุณมากครับรอติดตามกันเรื่อยๆนะ
อย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรสังเกตจากตอนนี้เจเรามีความสุขนะคะตอนนี้
ครับ ผม
ตอนสัมภาษณ์นี่ก็เรนมีความสุขนะคะ
ก็ได้คุยกับพี่ๆเนี่ยนะครับ
เออ
วันนี้เราได้มาโปรโมทเพลงไงเราก็เลยแบบ
เออเออ
มีความสุขเพราะว่าเราแบบ
เออ
อยากให้เพลงมันไปได้ดีเพราะว่าเราลงเงินเองเออ
เออเห็นเวลาเออโอ๊ยเอาอย่างพังพังเลยเอออ่ะอืม
อุ้ยขอโทษ ครับผม
อ่ะคุ้มทุนอย่างคุ้มทุนอย่าง
อ๋อ ยังไม่รู้ครับครับผม
อ่า
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องตีมาแบบเป็นปีเป็นปีๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ใช่ คุ้มไหมครับ
คุ้มไหมคะเออ
ครับผม
เพลงเธอดี
ขอบคุณครับ
ที่บอกเลย
เออเออเออแต่จริงๆเจเครียดเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ
โอเค
ครับผม
เพราะอะไรไม่ได้จับไม่ได้ดู
เออ เออไม่ได้คือไม่ได้รวยนะครับแต่ว่าแบบก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นอะไรเงี้
อ่า
เออเออเออ
ยครับผม
ยังไม่เน็ต
เออ
ยังไม่เนจอยู่ครับ
ได้
เออตอนนี้งานถาถมเข้ามาได้
ครับผม
เออเออ
เลย
ได้เลยครับ
อ่ะอัปเดตงานอย่างอื่นบ้างนอกจากงานเพลงปีนี้เราจะได้ติดตามผลงานอะไรของเจเจกัน
เออ ว้าย
อ๋อใช่
บ้าง
ซีรี
นอกจากเพลงนะครับผมเดี๋ยวเพลงก็จะปล่อยมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ส์
อืม
แต่ว่าในช่วงประมาณปลายปี ประมาณปลายปีก็จะมีซีรีส์ กับพี่ต่อธนภพครับผม
อ่า
การุณฆาต
การุญยฆาตครับผม
อ่า
อืมอืมเป็นไงได้กระแสเป็นไงบ้างหลังจากไพลอตเออออกไปแล้วเปิดตัวออกไป
ไอเปิดตัว ไปแล้วเปิด
ก็กระแสดีมากครับเพราะว่าเหมือน
แล้ววันดี
นิยายเรื่องการุณยฆาตก็มีแฟนๆติดตามค่อนข้างเยอะอยู่แล้วคนที่เป็นแฟนของนิยายอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม
พอทางช่องวันเขาได้ยกนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์
อืม
ทุกคนก็ดูตื่นเต้นก
อืมั
บภาพที่มันออกมามากๆอะไรเงี้ยซึ่งผมกับพี่ต่อก็ตื่นเต้นเช่นกันแล้วก็
อ่า
น่าไม่ใช่น่าจะก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะครับเพราะ
อืมอืมอืม
เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอย่างเจเจอย่างซีรีส์เรื่องนี้เพราะมันอาจจะต้อง
ผมในฐานะ เออ
อืมอืม
challenge ความสามารถตัวเองอีกเรื่องหนึ่งเลย
ผมว่าด้วยความที่บทมันโตขึ้นมันก็ น่าจะได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าบทในตัวการุญยฆาตกับผมนะวัยเนี้ยที่เราผ่านชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่ามันพอดีกันอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมอืม
อ่า
เคมีกับพี่ต่อก็ไม่น่าไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออใช่ต้องมีอยู่แล้ว
อืมอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องขึ้นข่าวค่ะ
ต้องขึ้นเขา
ต้องขึ้นข่าวเออเออ
ใช่แต่ว่าคือ location ยังไม่ได้เคาะอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง
อืม
process pre production อยู่
อืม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 
ก็เดี๋ยวรายละเอียดถ้ามันออกมาเร็วๆนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีแถลงข่าว
อืมเออ
ว่านะครับ
แสดงว่าปีทั้งปีเจเจก็รับแค่ผลงานการแสดงเรื่องเดียว หรือมีเรื่องอื่นมาอีก
ก็เป็น ตอนนี้ยังมีเรื่องหนึ่งอยู่เพราะว่าผมพยายามจะรับให้มันได้น้อยที่สุดเพราะว่าผมอยากจะทำให้มันดีอะครับ
อ่าฮะ
ผมไม่ค่อยอยากแบบ ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากไม่ผมไม่เคยรับซ้อนกันหลายๆเรื่องเลย
อ่าการกรองการหา
ใช่
อืมก็ไปติดตามกันได้เนาะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับกรุณยฆาตนะครับผมแล้วก็
เออ
ฝากผลงานเพลงกับเสียงสอง
เพลง
อ๋อขอฝากเพลงเสียงสองนะครับ ตอนนี้สามารถชมได้แล้วนะครับ ทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผม แล้วก็ เพลงก็สามารถฟังได้แล้วในทุกสตรีมมิ่งนะครับผมก็ search คำว่า JAYLERR ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะปล่อยเพลงออกมาอีก แล้วก็ในปีนี้นี่ก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงที่น่าตื่นเต้นออกมาอีก ยังไงก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ ไม่นานเกินรอครับ
เออโอเค
ขอบคุณครับ
insert ได้เลยเอาไป
เออ
เออร้องเออเอาใส่หัว
อ่ะท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกหน่อย
ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep my cool แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby ครับผมประมาณนี้
เออมีความสุขมีความสุขเลิศตรงนี้
เออ happy อ่ะ
เขิน
เออ
เออ
อ่ะ insert